ฮะรองอาจารย์ใหญ่ส่งข้อมูลมาให้เดี๋ยวขอดูก่อนละกันเอ้ยไม่ถนัดเลยแฮะ โอนเข้าโทรศัพท์ดีกว่า นี่ไง อือหือ เฮ้ยโบ สุดยอดเลยอะ เขาบอกว่ามีสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตอื่นที่เรามองไม่เห็นอยู่ด้วยน่าสนใจชะมัดเลยตามฉันมาเร็วโบ บู พี่ฝนพี่ฝน พี่ฝน
ว่าไง
เฮ้นี่รองอาจารย์ใหญ่ส่งข้อมูลมาให้พี่เอกแล้ว
ข้อมูลอะไรหรอ
ส่งข้อมูลมาว่าในโลกนี้มีตัวประหลาดที่เรายังไม่เคยค้นพบแล้วเรามองไม่เห็นอยู่ด้วยนะ
ก็แง่ล่ะมีหลายเรื่องที่เรายังไม่รู้จักตั้งเยอะตั้งแยะมันแปลกตรงไหนอะ
เอ่อแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวพี่เอกจะไปจับเจ้าตัวพวกนี้ให้กับรองอาจารย์ใหญ่อะ
ฮะ อะไรนะเอาใหม่อีกรอบสิ
พี่เอกจะอาสาไปจับให้กับรองอาจารย์ใหญ่
ไปจับจับอะไร
นี่เดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งเรียบร้อย
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนี่มันนักจับโปเกมอนไม่ใช่หรอ
ใช่แล้วนี่เลยซาโตชิซาโตรุหรือซาโตอะไรไม่รู้แหละเอาเป็นซาโตเอกแล้วกันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่เอกจะไปจับที่ไหน
ก่อนอื่นต้องไปหาท่านรองอาจารย์ใหญ่ก่อน
หารองอาจารย์ใหญ่หาเรื่องเข้าตัวสิไม่ว่า
หาเรื่องอะไรเขาก็ประดิษฐ์ของออกมาได้อยู่เรื่อยไม่เห็นเหรอ
โอ้โหประดิษฐ์ของมาแต่ละทีเดือดร้อนไปหมด <laughs> ไม่เคยประดิษฐ์ของดีๆมาเลย
เฮ้ยเอาหน้าเอาหน้าเอ้านั่นอาจารย์ใหญ่อะเนี่ยโอ้โห งั้นเอาไปจอดตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวเขาจะว่าเอาจอดตรงกลางอ่ะ
แล้วทำไมแต่งตัวแบบนี้แล้วโบกับปุ๊กปิ๊กไม่เอาไปหรอ
อืมเดี๋ยวโบกับปุ๊กปิ๊กไปทำให้พวกนั้นตกใจเดี๋ยวจับไม่ได้
อือหือคราวนี้ไม่มีโบปุ๊กปิ๊กเพื่อนไม่คิดถึงแย่เหรอ
ก็น่าจะคิดถึงนะแต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราไปจับตัวนี้กันก่อนดีกว่า
พี่ฝนคิดว่าไปจับโบกับปุ๊กปิ๊กก่อนดีกว่าไหมอ่ะ
<laughs> ปล่อยเขาไปเที่ยวเล่นมั่งเถอะนะ
<laughs> แหม อ่ะไหนจะไปจับอะไรอ่ะ
ก่อนอื่นน่ะจะต้องไปหาท่านรองอาจารย์ใหญ่ก่อนเห็นว่ามีอุปกรณ์มาให้พี่เอกด้วยนะ
อุปกรณ์เสริมเหรอ
ใช่ๆมันอยู่ทางไหนนะเอาอยู่ทางนี้
เหมือนคราวที่แล้วเปล่าที่พี่ฝนตัวจิ๋วอ่ะ
เออไม่ใช่อันนี้เป็นเสริมเข้ากับเราเลยอ่ะ
เหมือนคราวที่แล้วเปล่าอ่ะที่พี่ฝนเป็นสลามอ่ะ
อันนั้นพี่ฝนเป็นของพี่ฝนเองไม่ใช่เหรอ
เปล่าสักหน่อย
อืม
<laughs>
นี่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  โอ้ อาจารย์ครับ อุปกรณ์ที่จะให้ผมอะครับว่าแต่ว่าเจ้าตัวนั้นน่ะมันชื่อว่าอะไรอะครับอาจารย์
โอ้ยตัวที่จะพาให้ไปจับเหรอชื่อว่าซากุระม่อนนะสิ
ฮะซากุระม่อนนะครับ
ใช่แล้วซากุระม่อนพวกนี้นะจับยากมากเลยฉันจะต้องใช้ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญการอย่างนายเนี่ยนะนะ
โอ้โหได้เลยนะครับว่าแต่ว่าอุปกรณ์ล่ะครับอาจารย์
นี่ไงฉันเตรียมมาไว้ให้นายเรียบร้อยแล้วอันนี้ซากุบอล
ฮะซากุบอล
ใช่แล้วซากุบอลอันนี้มีคุณสมบัติในการจับซากุระม่อนนะนายจะต้องเอาไป้
โอ ดีมากเลยนะครับผมแค่เขวี้ยงไปก็จับได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วเคว้งไปมันจะระเบิด
ระเบิดแล้วก็จับมาใช่ไหมครับ
ใช่แล้วระเบิดมันก็ระเบิดอะสิมันจะจับมาได้ยังไงโอ้ฉันล้อเล่นมันจับมาได้แน่นอนอ่ะแล้วก็อันนี้เป็นแว่นม่อน
แว่น <laughs> อาจารย์แว่นม่อนเหรอ
อ่าแว่นม่อนอันนี้เอาไว้จับซากุระม่อนนะ
แว่นม่อนจับซากุระม่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า เอาเอางี้ดีกว่านายไปได้แล้วฉันเริ่มงงๆแล้วล่ะ
อ๋อได้ได้ได้แต่ว่าผมตึงๆตาอยู่เหมือนกันนะครับเอา
เออหลังหลังจากที่จับมาเรียบร้อยแล้วอะนะเอามาให้ฉันด้วยรู้เปล่า
ได้ครับอาจารย์แต่ว่าเราเราแล้วผมจะไปรู้ได้ไงครับว่าไอ้เจ้าตัวซากุระม่อนเนี่ยมันอยู่ตรงไหนมั่งอะครับอาจารย์
โอ้ เออใช่ฉันลืมไปเลยเออฉันจะบอกว่าเนี่ยนะมันมีอุปกรณ์เสริมอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวนายเอาวันนี้ไปแล้วนายก็ไปโหลดแอปลงโทรศัพท์ของนายอะนะแล้วนายก็จะสามารถจับซากุระมอนได้แล้วอะ
อ่าฮะ อ๋อให้ผมเชื่อมบลูทูธเข้ากับแว่นกับโปเกมอนเนี่ยนะ
เออโปเกบอนโปเกบอนเนี่ยอ่า
ตกลงชื่อซากุระม่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โปเกบอนไม่ใช่ไม่ใช่ซากุระบอล
เอาซากุระบอลโอ้โห
เออเออเดี๋ยวไปซ้ำชื่อเขาไม่ได้
โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปจับแล้วนะครับไปเร็วพี่ฝน
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวก่อนนั่นอะไรอ่ะ
เอ่อซากุบอลอะไรสักอย่างนี่แหละ
ฮะ
นี่ไง
บอลบอลเหรอ
ใช่เอาไว้จับอะไรนะซากุระม่อนเดี๋ยวก่อนนะ
กินได้หรือเปล่าอ่ะนั่นน่ะ
โหลดแอปแป๊บหนึ่งปื๊ดปื๊ดไหนอะ
อะไรโหลดอะไรมา
แอปอาจารย์เขาไง
เชื่อถือได้เหรอ
โอ้โหสุดยอดเดี๋ยวก่อนนะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก็หมดหรอก
เฮ้ยโหมีจริงด้วยพี่ฝน
อะไรอ่ะ
นี่ไงขึ้นมาเป็นปุ่มแดงกระพริบกระพริบเลย
เจออะไรเหรอ
อ่าอันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะซากุระม่อนใช่ไหม
ฮะ
โอ้เรียกยากนะซากุระม่อนเนาะ
ตกลงว่าให้เขาให้เราเขาให้เขาเราโอ้งงเขาให้เราไปจับ
เขา เขาให้เราไปจับซากุระม่อนมาให้นี่ไง
เอาไปเร็วเข้าอยู่ตรงไหนเดี๋ยวตามไป
รู้สึกว่าจะอยู่แถวแถวประตูหน้าโรงเรียนเนี่ยหนึ่งโตนะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไหนอ่ะ
เออเดี๋ยวก่อนนะ เมื่อตะกี้พี่เอกดูจากแผนที่อะแถวนี้เลยพี่ฝน
ไม่เห็นจะมีแล้วพี่ฝนมองไม่เห็นอะไรสักอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีดิไหนจิ้มจิ้ม
แล้วมันจะต้องใช้แว่นตานี้เหรอ
ต้องใช้แว่นนี้ในการมองเห็นไงโอ้โหโหลดนะนานนะแอปเนี่ยนะ
โอ้โหพอใส่แว่นอันนี้แล้วรูปหล่อขึ้นมาเยอะเลยอ่ะ
ตึงตาชะมัดอ่ะนั่นไงเจอแล้ว
<laughs> เจออะไรเหรอ
นั่นไงโอ้ซากุระม่อน
ฮะ ไหนอะพี่ฝนไม่เห็นจะมีเลยอะ
นี่ไงซากุระม่อน
โอ้รู้แล้วพี่เอกมองเห็นคนเดียวเหรอ
ใช่แล้วซากุระม่อนซากุระม่อนประเภทครูใหญ่มีหน้าที่เดินตรวจตาภายในโรงเรียน
เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อน
จับเลยนะ
จับเลยเหรอ
จับเลยนี่โป๊ะโป้งแตก
โอ้โห
บึ๊บ
เป็นไงมั่งอะเมื่อกี้ได้ยินแต่เสียงระเบิด
ได้มาแล้วดีใจจังเลยเอาละตัวต่อไปพี่เอกเห็นอยู่แถวๆนี้นะ
แล้ววันนี้เขาให้จับกี่ตัว
ไม่รู้เหมือนกันจนกว่าจุดจะหายไปหมดอะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่แหละ
เจอไหมเจอไหม
นั่นไงโอ้โห
อะไรนี่มันร้านซูชิ
ร้านซูชิที่ไหนเล่าข้างในอะมีอยู่ซากุระม่อนหนึ่งโต
อะไรอ่ะ
เป็นซากุระม่อนสีม่วงๆหน้าตาแปลกๆแต่คุ้นเคยชอบกล
<laughs> พี่ฝนมองไม่เห็นหรอกแต่ว่าอาศัยเอิมสีม่วงๆนี่เออรู้แล้ว
โอ้นี่ไงเดี๋ยวผู้บรรยายครับ ซากุระม่อนสีม่วงซากุระม่อนหัวหน้าประเภทหัวหน้า ทักษะพิเศษรวย
อะไรนะ
งั้นจับเลยละกันโปซากุระม่อนรวยๆแบบนี้เอาเลยนะปึ๊บ
อะไรเนี่ยใครเอาอะไรมาเคลี้ยงใส่ฉัน
ได้แล้วได้มาแล้วสองตัวเดี๋ยวก่อน
อะไรอ่ะ
ตัวต่อไปอยู่ไหนนะ <laughs> เดี๋ยวก่อนขอเลื่อนก่อนโอ้ยอยู่ตรงนี้เฮ้ยอยู่ใกล้ๆนี่เองพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้จับตัวสีม่วงเมื่อกี้เขาบอกว่ารวยๆพี่ฝนรู้แล้ว
อะไรอ่ะ
เอิมน่าจะเป็นโปเกมอนหัวหน้าห้องแน่นอนเลย
บอกว่าซากุระมอนไม่ใช่โปเกมอนคนละเรื่องกัน
เออซากุระมอนพูดผิด
เพราะนั่นไงนั่นไง
เดี๋ยวใครกำลัง ยืนอยู่ข้างบน
ใครโยกย้ายใส่สะโพกอยู่ข้างบนนั่นไงดูดิ
เดี๋ยวก่อน โอ้โห เจอแล้ว
ซากุระมอนประเภทแดนซิ่ง เอาละนะจับเลยละกัน
เคลี้ยงถึงเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเคลี้ยงก่อนละกันปับ
เดี๋ยว อะจึกจึกอะจึกจึกจึกอะจึกจึกจึกอะจึกจึกจึกไข่เคลี้ยงอะไรมา
เรียบร้อยได้มาอีกแล้วพี่ฝน เฮ้ยไปต่อดีกว่า
เฮ้ยนี่เราได้มาสามโตแล้วอ่ะ
รู้สึกว่าตัวต่อไปนี่เขาจะอยู่ที่ อยู่ที่นี่อ่ะ
ที่ไหนอ่ะ
อยู่หน้าบ้านพี่ฝนเนี่ย
เฮ้ยมีเหรอ
ไม่มีเลยไปอีกหน่อยนะอยู่ตรงเนี้ยอยู่ที่สนามเด็กเล่นเนี่ย
ไม่จับปุ๊กปิ๊กไปด้วยเหรอ
ปุ๊กปิ๊กจับไปทำอะไรอ่ะปุ๊กปิ๊กเป็นแค่แมวเอง
เอาปุ๊กปิ๊กไม่ได้เป็นซากุระมอนเหรอ
ปุ๊กปิ๊กไม่ได้เป็นซากุระมอนถึงปุ๊กปิ๊กจะพูดได้แต่ไม่ได้เป็นหรอก เฮ้ยเมื่อกี้เห็นอยู่แถวนี้นี่นะ เอออยู่ไหนนะ
พวกพี่ทำอะไรกันเหรอคะ
พี่เอกหน้าแปลกชะมัดเลย
ทำอะไรกันน่ะ
พี่ตามหาตัวเขียวๆอยู่อะ อยู่ทางโน้นนะพี่ ฮะ
อยู่ทางโน้นนะคะหนูมองเห็น
ทำไมเห็นกันนะ
ไม่รู้เหมือนกันเขาให้บทหนูมาแบบนี้
เฮ้ยจริงด้วยพี่ฝนดูดิ
<laughs> เจออะไรเหรอ
นั่นไงซากุระมอน
ซากุระมอน
เขียวปีเลย
อ๋อเป็นประเภทอะไรอ่ะผู้บรรยาย
ซากุระมอนประเภทเขียว ไม่รู้จะบรรยายอะไรแต่ว่าเขียวอะครับ
นี่ไง กบ เขียดตะปาด
ตกลงเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ยงั้นเราจับเลยแล้วกันนะพี่ฝนนะ
หรือว่าเป็นซากุระมอนประเภทตะไคร่น้ำ
ไม่น่าจะใช่นะครับ เอาละงั้นเดี๋ยวพี่เอกจับเลยแล้วกันเดี๋ยว
จับเลย
เริ่มเหวี่ยงไม่ไหวแล้วปวดแขน
เข้าไปยังอ่ะ
เรียบร้อยแล้วพี่ฝนโอ
หุยวันนี้จับ้ได้กี่ตัวแล้วอ่ะ
ได้หลายโตแล้วเฮ้ยอีกสองโตเอง
อีกสองตัวเหรอ
โอ้อยู่ตรงนี้นี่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 มาเร็ว
ไหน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 
อยู่ตรงร้านอาหารน่ะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ถึงแล้วถึงแล้ว
แถวนี้มีร้านอาหารด้วยเหรอ
นี่ไงร้านอาหารที่พี่เอกมาซื้อทุกวันเลย
ร้านอะไรอ่ะ
ร้านสะดวกซื้อ
ร้านสะดวกซื้อโอ้โหร้านอาหารของพี่ฝนเหมือนกัน
ก็มีอาหารอยู่เต็มไปหมดเลยนั่นไง
นั่นคืออะไรอ่ะ
<laughs> อะไรไม่รู้อ่ะเต้นกระยึกกระยึกอยู่ตรงนั้นตัวเหลืองๆอ่ะ
พี่ฝนมองไม่เห็นนี่นา
นั่นไงเต้นอยู่นั่นน่ะ
ไม่เห็นน่ะ
โปเกมอนแดนเซอร์อีกตัวหนึ่งตัวนี้ชอบเต้นเป็นที่สุด ฮะ
เดี๋ยวนี้มีแต่โปเกมอนแดนเซอร์เหรอ
เออโทษทีครับซากุระมอนไม่ใช่โปเกมอนผู้บรรยายผิดพลาด
โอ๊ยพูดผิด
เฮ้ยแย่แล้วจับมาได้แล้วพี่ฝน
<laughs> จับได้ยัง
ได้แล้วไอ้โตสุดท้ายอยู่ตรงไหนเนี่ย
เฮ้ยเหลืออีกตัวหนึ่ง อยู่ในโรงเรียนเหรอ
น่าจะอยู่ในโรงยิมนั่นไง
เฮ้ยนั่นไง
โอ้ยกระโดดยึกยักยึกยักเลย โปเกมอนเอ็กเซอร์ไซส์เอ้ยซากุระมอนเอ็กเซอร์ไซส์จะพูดผิดไปถึงไหนเนี่ย
จับได้ยังอ้าวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับผิดโต๊ะแล้วเปล่า
เรียบร้อย เอ่อรู้สึกรู้สึกว่าอาจารย์ก็จะหายไปด้วยนะ
<laughs> เมื่อกี้ เฮ้ยไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้หายไปอยู่ข้างหลังเรานี่เอง
อ๋ออาจารย์วาร์ปไปอยู่ข้างหลังโอเคครบแล้วแหละพี่ฝน
แล้วจะเอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปให้อาจารย์วิจัยดูไงซา
วิจัย
ซากุระมอนของอาจารย์เขาอะ
ซากุระมอนของอาจารย์ไปวิจัยวิจัยทำอะไรอ่ะอย่าบอกนะว่ามีเรื่องอะไรอีกแล้วนะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันแต่สนุกดีนะวันนี้ <laughs> เอาละเดี๋ยวพี่เอกวิ่งขึ้นไปหาอาจารย์ก่อน อาจารย์ครับ
เออมาแล้วเหรอนายจับได้กี่ตัว
โอ้ได้ครบที่อาจารย์ให้โหลดในแอปไปแล้วก็จับมาครบหมดเลยครับ
โอ้โหขอบใจมากเลยนะเนี่ยอย่างนี้ฉันก็เออเอาไว้ทดลองได้แล้วล่ะนะ
อาจารย์จะเอาไปทดลองทำอะไรอีกครับเนี่ย
เออเออเรื่องนี้ฉันยังไม่บอกนายหรอกนะเอาเป็นว่าเออเดี๋ยวไว้ตอนหน้าฉันค่อยบอกกันแล้วกันนะจุ๊บจุ๊บ แต่ยังไงก็ตามอะนะฉันไม่เอาไปทำอะไรที่มันไม่ดีหรอกนะ
โอเคขอบคุณมากเลยครับงั้นผมถอดแว่นออกแล้วนะอาจารย์
เออได้เลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันถอดไม่ออก
เอ้าปะโถเอ้ย